ย โอ้ย มีอากาศเพื่อนมีอากาศ อย่าเปิดแรงๆมีอากาศ <coughs> ต้องเปิดเบาๆ เปิดเบาๆ โอ้ย โอ้ยเดี๋ยวเอาไว้เปิดทีหลังนะเพื่อนขวดเล็กเกิน <laughs> เดี๋ยวเปิดอันใหญ่ก่อน <coughs> เดี๋ยว เราจะเป็นไงนะขวด จะลองดูนะเพื่อน <coughs> ลองดู ขวดเนี้ย นี่เป็นโซล่านะเพื่อน เป็นโซล่า โซล่า เปิดเรื่อยๆเพื่อนเปิดเรื่อยๆ เปิดเรื่อยๆ <coughs> ต้องให้น้ำเดือดแรงๆเนี่ย แรงๆ ไฟจะอ่อนนะไฟอ่อนไม่ได้ เดี๋ยวพอพลาสติกหมดก็เป็นผงพอเป็นผงปุ๊บก็จะออกมาดำๆอย่างนี้แหละเนี่ยใกล้จะหมดแล้ว มันจะออกมาดำอันนี้ยังหมดนะ พลาสติกน้ำมันจะออกดำๆ เช็ดหน่อย เช็ดหน่อย เปิดอีก เนี่ย เปิดเรื่อยๆเพื่อนต้องเปิดเรื่อยๆนะ <coughs> คือความร้อนยังไม่ถึงเราไปเปิดก่อนมันจะเป็นไขนะ มันเป็นไข เราต้องรอ ให้ความร้อนคงที่ รอความร้อนคงที่มันก็จะไม่ค่อยเป็นไข <coughs> อันนี้ไม่รู้จะเป็นไขหรือเปล่านะเพื่อน <coughs> ไม่รู้จะเป็นไขหรือเปล่าต้องดูพรุ่งนี้เช้าเพื่อน ต้องดูพรุ่งนี้เช้า เปิดรอบละ24ขวดนะเพื่อน รอบละ24ขวด โอเค <coughs> เราเรียงไปเรื่อยเพื่อนเรียงไปเรื่อย เรียงไปเรื่อย เนี่ย <coughs> เปิดอย่างนี้แหละเปิดไปเรื่อย